ถ้าธุรกิจเริ่มจากเล็กๆอ่ะความซับซ้อนมันน้อย ไม่มีซอฟต์แวร์ก็ทำงานได้ พอธุรกิจมันเริ่ม complex มากขึ้น มันเริ่มมีปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้อง มันเริ่มมี part number SKU ที่เยอะมากขึ้น กี่ configuration ใน1โมเดลมันเยอะ ผมมองว่ามันเกินคนที่จะรับได้ ซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์มันช่วยเราให้ทำงานง่ายขึ้น ผมชาลีเกียรติทวีทรัพย์ครับ CEO บริษัท Kitsiam Partworks บริษัทเราผลิตสินค้าอุปกรณ์เสริมรถยนต์ จริงๆ จะเน้นไปทางด้านออฟโรดรับทำเป็น OEM private brand ให้กับต่างประเทศนะครับ เราทำให้บริษัท top 5 ของโลกด้วยนะครับในเรื่องของ after market ประเทศหลักๆ ที่เราทำก็คือออสเตรเลีย อเมริกา บริษัทตั้งมาประมาณ 1969 1970 ซึ่งก่อนผมเกิดสักปี 2 ปีเป็นรุ่นแรก ก็ได้เข้ามาสานต่อประมาณสักปี 1999 นะครับ ผมเองได้ไปมีประสบการณ์ทำงานบริษัทต่างชาติ บริษัทหนึ่งได้มีโอกาสเป็นวิศวกรคุณภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับระบบ ERP โดยตรง สมัยก่อนเป็น engineer ก็จะเข้าไปในไลน์ไปดูการผลิต เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นอะไรเขาเรียก run card route card อะไรก็แล้วแต่ที่มัน run ไปทั่วโรงงานเลย อันนั้นมันทำให้เราซึมซับเรื่องระบบ ERP เรารู้ว่าเขาใช้ระบบกันยังไง พอหลังจากนั้นเราก็กลับมาช่วยธุรกิจครอบครัวสานต่อ สุดท้ายเราก็อยากสร้างระบบ เราอยากสร้างระบบเราก็ต้องนึกถึงซอฟต์แวร์แล้วซอฟต์แวร์อะไรล่ะ ที่เราจะใช้งานง่ายนะครับ มีประโยชน์ครอบคลุม มีการ support ที่ดีนะเป็นบริษัทที่มั่นคง สุดท้ายเราเลือก SAP แล้วก็ Humanica เหตุผลที่เลือก SAP ผมว่าเป็นบริษัทเบอร์หนึ่งของโลกในเรื่องของ ERP จริง ๆ แล้วมันก็คือการ mapping ของธุรกิจทั่วโลกเข้าไปอยู่ในซอฟต์แวร์ตัวนึงซึ่งสามารถ apply ไปได้ทุกธุรกิจ สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดใน SAP คือ user interface user friendly ใช้งานง่าย มันทำให้เราใช้ชีวิตง่ายขึ้นนะทำให้ธุรกิจมันมีมาตรฐานมากขึ้น คุยกันง่ายขึ้น คุยกันภาษาเดียวกัน ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำนั้นผู้ใช้ก็อยากใช้ ไม่ต้องไปเรียนรู้อะไรมากมาย อันนั้นคือข้อดี เราใช้บริการซอฟต์แวร์กับ Humanica มากกว่า 5 ปี ผมมองว่า Humanica qualify แล้วเข้าใจธุรกิจของเรา เรามีทีมที่ support ที่มั่นคง ผมมองความยั่งยืนของธุรกิจด้วยแหละการใช้ซอฟต์แวร์มันต้องมีการต่อเนื่อง มันต้องมีการเข้าใจธุรกิจ มันต้องการสื่อสาร เราได้ทีม leader ของ Humanica ที่เข้มแข็ง ไม่ว่าจะเป็นบริษัทไหนก็แล้วแต่วิธีการทำงานคล้ายๆกัน แตกต่างกันที่ว่า product แล้วก็ deliveries คือเราจะส่งอะไรให้ลูกค้า อาจจะเป็นฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์หรือจะเป็น services สำคัญที่สุดคือ leadership ขององค์กร แล้วถ้าทีม leader สำคัญ การเข้าใจการงานมันเป็นเรื่องปกติ เข้าใจเรื่อง accountability ไม่ใช่แค่ responsibility คือหัวใจสำคัญของ บริษัท ซอฟต์แวร์มันไม่ได้ง่ายในการ implement หลาย ๆ บริษัท fail ในการ implement เพราะว่าไม่เป็นทีม แล้วก็ไม่เข้าใจทีมที่เข้ามา support เราอะจริงจัง จริงใจสื่อสารกับพนักงานเราไปในทางเดียวกัน แนะนำเราควรจะไปทางไหน ว่าเราต้องทำอะไรก่อนอะไรหลังมันทำให้เกิด integration แล้วมันทำให้โปรเจกต์มัน ประสบความสำเร็จ